สวัสดีครับ ช่วงนี้ work from home อยู่บ้านล็อกดาวน์อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ช่วงอยู่บ้านกันก็อย่าประมาท การ์ดอย่าตกนะครับ ออกกำลังกาย ดื่มน้ำเยอะๆ และพักผ่อนให้เพียงพอครับ อยากรู้ไหมครับ ว่าผมเลือกกินอะไร ผมเลือกนี่เลยครับ แอล ซี อาหารเสริมจากประเทศออสเตรเลียครับ ที่มีสมุนไพรและแร่ธาตุครบจบในเม็ดเดียวเลยครับ ยิ่งในสถานการณ์แบบนี้บอกเลยว่าเหมาะมากครับ เพราะ แอล ซี เนี่ยจะช่วยเสริมสร้างภูมิด้วยแร่ธาตุที่มันจำเป็นต่อร่างกายครับ ที่สำคัญมั่นใจได้เลยครับ เพราะ แอล ซี ได้รับมาตรฐานการผลิต จี เอ็ม พี อย.ประเทศไทย และ อย.ประเทศออสเตรเลียด้วยครับ อย่าลืมลองหามาทานกันดูนะครับ